มือถือสรุปเราถือหรือใครถือ ก็มือเราถือ แต่ถ้าสมมติเป็น มือคนอื่นถืออะก็จะไม่ใช่มือถือแหละ ไม่ใช่มือถือเราก็จะเป็นมือถือเขาแต่ว่าแบบ ก็นี่ยังเป็นมือถืออยู่ แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้เรียกว่ามือถือแล้วนะ คือแต่ก่อนอ่ะเขาเรียกว่าโทรศัพท์ใช่ไหม เพราะว่า แบบ จริงๆอ่ะเพราะว่ามันโทรใช่ไหมมันใช้โทรใช่ไหมเครื่องเนี้ยมันเอาไว้โทรพอโทรแล้วทีเนี้ย เวลาโทรอ่ะเวลาคนเราคุยโทรศัพท์อะเราก็จะเดินไปด้วย เดินแล้วแบบทำอะไรต่างๆไปด้วยทุกคนลองสังเกตดูอันนี้แบบเป็นเรื่องจริงๆนะที่แบบจริงจังตั้งใจฟัง ตั้งใจฟัง เวลาเราคุยโทรศัพท์ใช่ปะเราคุยแล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เดินไปด้วย แต่ว่า คนที่เขาคิดค้นน่ะคือเขาคุยโทรศัพท์แล้วเขาก็เดินไงแบบเวลาคิดอะเขาก็จะเดินอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยคิดว่าแบบ เออมันจะชื่ออะไรดีวะแล้วพอแบบเขาบอกว่า พอถึงแบบเวลาตั้งชื่ออะไรเงี้ยเขาเลยแบบเออก็ชื่อโทรศัพท์ก็ได้แบบโทรศัพท์ก็ได้เพราะว่าแบบ ศัพท์มาจากการแบบที่เขาเดินสับขาไปเรื่อยๆ ก็แบบโทรศัพท์โทรศัพท์แล้วแบบพอพูดไปเรื่อยๆอะคำมันก็เลยเพี้ยนเป็นโทรศัพท์อะไรเงี้ย ต่างกับหมูสับไหมจริงๆต่างอยู่นะเพราะว่า โทรศัพท์อ่ะมันเป็นคนที่เดินแล้วสับใช่ไหมแต่พอหมูสับอ่ะการที่หมูจะสับอ่ะคือหมูมันต้องมีสี่ขาทุกคน แล้วกว่าหมูมันจะเดินสับได้อ่ะมันติดพุงติดอะไรอีก ทุกคนรู้ไหมว่าหมูสับที่ทุกคนกินอ่ะมันน้อยมากเลยนะจากหมูแบบในประเทศที่เขามีอ่ะเพราะว่าเขาต้องคัดสรรมาอย่างดี เพราะการที่หมูจะเดินแล้วสับอ่ะมันยากมากมันก็เลยเป็นหมูสับอย่างเดียวก็เลยเขาเลยไม่เรียกว่า หมูแล้วสับไงเขาเลยเรียกว่าหมูสับเฉยๆไงเพราะว่าแบบ มันมีสี่ขาแล้วแบบพอมันเดินอ่ะเขามันไม่ได้เดินแล้วสับเหมือนคนอ่ะมันก็เลยต้องแบบลดลงมานิดนึงก็เลยเป็นหมูสับเฉยๆใช่หมูหันน่ะมันมาจากการที่ ตอนนั้นอ่ะหมูสับใช่ไหมหมูสับเดินอยู่ แล้วทีเนี้ย หมูอ่ะไอหมูสับเนี่ยมันก็เรียกเฮ้ย หมูอย่างเงี้ยแล้วอีกตัวมันก็หันกึกแล้วคอมันก็หัก ทุกคนเข้าใจหมูป่ะมันอ้วนใช่ไหมแล้วคอมันมีอยู่แค่เนี้ยการที่หมูมันจะหันน่ะแล้วพอแบบพอเพื่อนมันเรียกดังๆอ่ะมันตกใจ เพื่อนมันหันปุ๊บกึกคอหักเขาเลยเรียกว่าที่มาของหมูหัน คือหมูย่างอ่ะ มันคือแบบหมูที่เริ่มแก่ คือหมูที่แบบมีอายุหน่อยอะไรเงี้ย แล้วพอแบบหมูที่มีอายุหน่อยอ่ะ คือจะให้มาแบบเดินแบบหมูสับอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ทุกคนเข้าใจปะการที่แบบมันแก่อะพอแบบหมูมันแก่ตัวลงอะไรเงี้ย นั่นแหละ พอมันแก่ตัวลงปุ๊บมันก็ต้องค่อยๆเดิน มันเลยแบบ จริงๆหมูย่างทุกคนสังเกตว่าทุกคนจะต้องใช้เวลากับมันนานนิดนึง กว่าทุกคนจะได้กิน เพราะว่ามันแก่แล้ว เพราะว่าการที่เราจะกินเนื้อหมูที่แบบมันแก่แล้วอย่างเงี้ย คือทุกคนต้องแบบ ใช้เวลา หมูหยองอ่ะ คือหมูที่แบบเดินไปเจอ นักเลง แล้วแบบ จริงๆอ่ะ มันแค่แบบเดินไปเจอ มันเดินไปเจอคนตอนนั้นนะหมูอ่ะ หมูตัวเนี้ย หมูตัวเนี้ยมันเดินไปเจอคนใช่ไหม แล้วพอหมูมันเดินไปเจอคนอ่ะ มันเดินชน แล้วทีเนี้ย คนก็หันมาแบบมองมองเฉยๆนะ แค่มองหมูนะ แล้วหมูมันก็แบบ ทำเงี้ย เฮ้ยเป็นไรอย่ามาหยองได้ป่ะอย่างเงี้ย โดนสวบเลย โดนแทงเลย หมูกระทะเหรอ คือจริงๆอ่ะ จะบอกว่า มันมีหมูกับนกเป็นเพื่อนกัน เป็นหมูกับนกเป็นเพื่อนกันใช่ไหม แล้วทีเนี้ย สองตัวนี้เป็นเพื่อนรักกันมากเลยนะทุกคน แต่ว่าชอบพากันไปทำบาป ชอบพากันไปทำบาปมากอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย ก็เลยตกนรก พอตกนรกปุ๊บ ก็ พอตกนรกปุ๊บก็ลงกระทะทองแดง แล้วพอเกิดใหม่อ่ะ เพื่อนมันอะ หมูอะก็เลย จากที่ตกนรกอะ เขาเรียกว่าอะไรอะคนที่ถืออันเนี้ย ชื่ออะไรวะ ซาตานอะไรสักอย่างนั่นแหละเขาเลยบอกว่าแบบ ไอ้หมูแกอะไปเกิดได้นะ แต่แกอย่าลืมนะว่าตอนที่แกอะ อยู่ตรงเนี้ยเอ้ยทุกคนอย่าพิมพ์ว่าอย่าเล่าไปนึกไปได้ไหมคือเล่าไปแล้วมันก็นึกภาพไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ย อ๋อยมบาลใช่ ใช่ยมบาล นั่นแหละพอมันอยู่ในกระทะใช่ไหม ตอนที่มันนอนกันอยู่กับนกอะหมูกับนกอะไรเงี้ย ยมบาลก็บอกว่าเนี่ยอย่าลืมนะว่าตอนไปเกิดอะ แกอะยังอยู่ในกระทะอยู่เลยนะตอนเนี้ย หมูมันก็เลยแบบ โอเค ก็เลยเกิดมาเป็นหมูกระทะ ส่วนนกอะ คือนกอ่ะมันไม่ได้เกิดมาเป็นตัวไงทุกคน คือหมูอ่ะมันยังเกิดคลอดออกมาแล้วมันเป็นตัวเลยใช่ไหม แต่นกอ่ะมันเกิดแล้วมันเป็นไข่ มันก็เลยเป็นไข่นกกระทา ใช่ คือแต่จริงๆแล้วอ่ะหมูกระทะกับนกไข่นกกระทา มันเป็นเพื่อนกัน ที่ตกนรกไปแล้ว แต่ยมบาลบอกว่าแกอย่าลืมนะว่าแกอะเคยอยู่ในกระทะมาก่อน จบเลย ไม่งั้นก็ทุกคนก็ไม่ได้เห็นหรอกชื่อเนี้ย คือจริงๆอ่ะชื่อไข่นกกระทะทุกคน แต่ว่าแบบ พอจริงๆอ่ะ แม่มันอ่ะ แม่ของนกอ่ะมันรู้สึกว่าแบบ เขาอ่ะก็อยากให้ ลูกอ่ะดูดีขึ้นมาในสายตาเพื่อนที่แบบบินด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเป็นไข่นกกระทาละกัน เพราะว่าจริงๆอ่ะ แม่ของนกอ่ะเขาเคยไปคุยกับโยมบาลมา เพราะว่าเคยตกนรกเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยโยมบาลอ่ะ ก็บอกว่าแต่จริงๆอ่ะนกก็ไม่ได้ทำบาปเท่าหมูนะ เพราะว่า หมูอ่ะจะเป็นหัวโจกใช่ไหม แต่ว่านกอ่ะก็แบบก็ไปตามหมูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทีเนี้ย ก่อนหน้าที่ตอนแรกอ่ะแม่บอกว่า ไอโยมบาลบอกแม่แล้วบอกว่าจริงๆไม่ต้องใช้ชื่อนี้ก็ได้นะ แล้วแบบแต่ว่านกอ่ะ ก่อนที่โยมบาลจะให้เกิดอ่ะนกมันบินแล้วก็ไปงับ ตีศูนย์ของ แบบ ไปงับคาถาตีศูนย์ของยมบาล ก็เลยแบบเป็นไข่นกกระทา ไม่ได้เป็นไข่นกกระทะ เพราะว่าที่บอกไงว่าหมูอ่ะ ก่อนที่หมูจะเกิดอ่ะหมูน่ะนอนอยู่ในกระทะ ทองแดงแต่ส่วนนกอ่ะตอนที่ยมบาลแบบเสกให้เกิดแล้วนกมันคาบกระทาอยู่พอดี กลายเป็นไข่นกกระทาเลย งั้นก็เป็นไข่นกกระทะไปแล้ว เนี่ยแม่มันไปถามมาก็ได้ความมาเงี้ยแหละ หมูปิ้งอ่ะคือเขาแค่แบบ เขาแค่เป็นหมูใช่ไหมเขาแค่เป็นหมูเขายังไม่ได้ตายหรือเขาไม่ได้ตกนรกอะไรเลย แล้วเขาก็แบบ แค่หันไปแล้วเขาก็ไปเจอคนที่เขาชอบแล้วเขาก็ไปปิ๊งเอง แบบหันไปแล้วแบบโอ้ปิ๊งฉันปิ๊งเธออะไรเงี้ย เข้าใจไหมแบบหันไปแล้วแบบฉันปิ๊งเธอ พอฉันปิ๊งเธอแล้วแบบอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาไม่ตอบรับรัก แล้วแบบ ก็เลยตรอมใจตาย คือตอนแรกก็จะแบบเรียกว่าหมูปิ้งหมูปิ้งแบบหมูปิ้งหมูปิ้ง <laughs> จริงๆอ่ะเขาเรียกกันว่าหมูปิ้ง แต่ทุกคนอ่ะฟังเป็นหมูปิ้งเอง หมูปิ้ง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 อย่างเงี้ยเห็นไหม หมูปิ้งหมูปิ้ง หมูปิ้งหมูปิ้งไหมจ๊ะเนี่ยหมูปิ้งไหมจ๊ะเห็นไหมทุกคนฟังเป็นหมูปิ้งเองอ๋อ แค่แบบหมูแค่แบบไปชอบกันเนี่ยหมูปิ้งไหมจ๊ะ
แม่บอกว่าทีหลังอย่ากินของหวาน อืม
ตอนอยู่บนห้องไม่เห็นเป็นเลย
เกือบแล้วล่ะ เกือบก็มีอาการอยู่
<laughs> เอายามาทีได้ไหม
มีหมอไหมแฟนคลับเป็นหมอไปด้วย
ตรวจหัวหนูทีค่ะ ตรวจสมองหนูหน่อย